เราจะรู้ได้ยังไงว่าโช้ค YSS ที่เราซื้อไปเป็นของแท้ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการดูโช้ค YSS แท้ว่าต้องสังเกตที่ตรงไหนบ้าง ขั้นแรกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น G Series G Sport จี ที เอ็กซ์ หรือว่า G Top นะครับ เราจะสังเกตได้จากตัวนูนที่เป็นโลโก้ YSS ที่บริเวณหูโช้คด้านบน ถ้าเป็นรุ่นที่ปรับ compression ก็จะอยู่ข้างๆตัวปรับ compression เลยครับ และอย่างที่สองครับก็คือรหัสที่หูโช้คโช้ค YSS แท้ในตระกูล Eco Line และตระกูล Top Line นะครับ จะมีตัวหนังสือที่ยิงเลเซอร์ลงไปที่หูโช้คนะครับ เป็น serial number ของโช้คและในบางรุ่นนะครับก็จะมีรหัสสินค้าของโช้คด้วยนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะครับที่เราสามารถดูได้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า และอย่างต่อมาครับถัดลงมากันข้างล่างนิดนึง ตัวนี้จะมีสำหรับโช้คทุกรุ่นที่เป็นโช้ค YSS นะครับตั้งแต่รุ่น ดี ที จี ขึ้นมาเลย ก็จะเป็นในส่วนของสปริงครับที่จะมีการสกรีนคำว่า YSS แล้วก็จะมีค่าสปริงบอกต่างๆ ชัดเจนเลยครับ ถ้าเป็นของแท้ก็จะมีบอกตามนี้เลย และอย่างต่อมาก็จะเป็นใบรับประกันนะครับโช้ค YSS ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไร จะมีใบรับประกันให้ในกล่องเสมอนะครับ โดยหน้าตาของใบรับประกันนะครับในแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไปเล็กน้อยครับ ก็จะมีทั้งแบบ หก เดือนหรือ หมื่น กิโลเมตร แบบ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร และแบบใหม่ล่าสุดนะครับที่จะออกมาหน้าตาคล้ายๆนามบัตรแบบนี้ การที่โช้คมีใบรับประกันนะครับ ข้อดีก็คือจะมี serial number รหัสสินค้า และจะมี คิว อาร์ code สำหรับลงทะเบียนรับประกันให้สำหรับโช้คทุกรุ่นครับ และต่อมาครับโช้ค YSS จะสามารถปรับได้จริงทุกอย่างครับ เริ่มต้นตั้งแต่การปรับความแข็งอ่อนของสปริง ไปยันการปรับ rebound และการปรับ compression นะครับโช้ค YSS จะเป็นการใส่ตัวปรับมาจริง ๆ ไม่มีการใส่ตัวปรับหลอกนะครับ และต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของกล่องหรือว่า packaging ที่ใส่มานะครับโช้ค YSS ทุกรุ่นนะครับจะมีกล่องที่ชัดเจน มีการบอกรุ่น มีบาร์โค้ดชัดเจนทุกอย่างครับ สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยว่าโช้ครุ่นนี้นะครับมาจากลายผลิตไหนของ YSS ครับ และที่สำคัญครับ อย่าเห็นแก่ของถูกครับโช้ค YSS ทุกรุ่นที่กล่องจะมีราคาบอกชัดเจนนะครับ และสามารถตรวจสอบกับโรงงานได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คเดิมที่ราคาคู่ละ หกร้อย กว่าบาท ไปยันโช้คแต่งที่ราคาคู่ละเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับ สามารถตรวจสอบได้ทุกรุ่นนะ และที่เหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของภายในแล้วครับที่จะแตกต่างกันออกไป ตัวนี้ถ้าเราไม่สามารถดูได้ด้วยตัวเราเอง เราสามารถสอบถามโรงงาน หรือว่าร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการได้เลยครับ และถ้าหากว่าไม่อยากต้องมานั่งกังวลนะครับว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่า ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านไทยสะอาดมอเตอร์ครับ ทางร้านเราจะจำหน่ายเฉพาะโช้ค YSS ที่เป็นของแท้เท่านั้น และมีรับประกันทุกรุ่นนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจสั่งซื้อโช้ค YSS นะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยครับ และถ้าใครสนใจเข้ามาติดตั้งโช้คที่หน้าร้านไทยสะอาดมอเตอร์นะครับ ร้านก็จะอยู่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นครับ สนใจก็สามารถเข้ามาติดตั้งโช้ค YSS กันได้ครับ